ปะตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเต็มปีปั๊มปั๊มปั๊มปุ๊บปั๊มปี ขอโทษเถิด ถ่ายคลิปให้ดีๆก่อน ถ้ามีคำหยาบขอโทษด้วยนะครับ อันนี้บทลงมอดนะครับลงมอด กำลังลงมอดอยู่นะ เรามาดู ต้นไม้กันว่าจะเป็นยังไงหรือว่าจะเป็นต้นไม้ธรรมดาหรือว่าจะ มีต้นมะพร้าว หรือว่าจะมีต้นมะพร้าวก็ได้นะ เกิดมาอยู่ที่นี่โอ มันไม่ใช่มอสหรอครับทุกคนมันไม่มีมอสมันหลอกละ เราอ่ะทุกคน มันหลอกเราอ่ะ โคตรเสียดายเลยมอสมันหลอกเรา ไงดีวะ มอสมันหลอกตู้ไปจัดการมาเลยไอ้คนที่สร้างมอส เอ้า ต้นไม้มันไปติดกันอยู่แบบอะเฮ้ย ทำไมต้นไม้มันผอมขนาดนั้นอ่ะ ทำไม ตรงนี้มัน เฮ้ยตัดเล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 ยโอเคตัดแล้วเย่ได้หมดแล้วไปตัดตรงนั้นทำไมวะ เอ้า ตัดสิ อ๋อตัดข้างล่างมันให้ตัด จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค อุ้ยเกือบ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 อุ้ยเกือบไปแล้วล่ะอุ้ย <laughs> ที่ดีรอดไป จัดการตูไม่ได้หรอก เหมือนชีวิตจริงเลยทุกคน มันล้มเหมือนแบบชีวิตจริงเลย แต่พี่ผมใช้อีกมอนนะครับ พี่ผมใช้มอดให้ก้อนเมฆอะมันเป็นแบบชีวิตจริงแล้วก็ต้นไม้ด้วย แต่ของผมมีแค่ต้นไม้เปลี่ยนไป ดูว่าดี โอ้โหยิบเก๋ เกือบไปแล้ว ตัดข้างบนจะเป็นยังไง เนื้อหนังของข้างบนจะเป็นยังไงวะ ดูสิ มันไม่ออกมาเป็นไม้อ่ะ ออกมาเป็นรั้วฉี โอเค ไม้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 เอามานี่ ไม้มาว้า ตายไปโดนเลือดลดไปหลายรอบแล้วนะ ต้นไม้นี้เราต้องระวังนะ เดี๋ยวมันจะฆ่าเรา มันมีพี่ลึก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สีเลยปาปาปาอูบีไก่เสียงเดินโอ้ยเว้ย ตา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  สีเลยปาปาปา เจอไม้แล้วเจอไม้ โอ้โหทำไมมันต้นเล็กจังวะ มาตัดไปตัดไป เอาไม้มาโอเค งาน speedrun Speedrun ฮึบเอาชิด speedrun เลย ไม่ทันแล้ว speedrun เนี่ย เราโคตรกา ขึ้นมาทำเพื่ออะไรเดี๋ยวก็ ขึ้นบกมาตายแล้วอ่ะ ขึ้นแล้วเฮ้ยเกือบไป ต้นไม้พาเราไปที่ปลอดภัยต่อ โอเค เจอหินพอดี เมื่อแต่พูดมากไอสัตว์ ขอโทษด้วยนะครับมีคำหยาบ บางทีพี่ผมจะมาเข้ามาดูในคลิปผม จะพูด วันไหนอะป้าตามาส่งใช่ไหมป้าแม่ตาน่ะนั่นแหละมาส่งใช่ไหมและพี่ผมบอกว่า ไอ้นี้ แม่บอกว่า ถ่ายคลิปผู้คำหยาบเนาะเรา มานี่มานี่หิน ตูก็ค้ามั่ว ตูค้ามั่วหมดเลย ไอ้แดง อีกเอกใด ของไอ้พวกเนี้ยไม่ใช้แล้วมันไร้ประโยชน์ แต่ เผื่อของพวกนี้พังเก็บไว้ก่อนเผื่อของไอ้พวกนี้พังไงเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน What the fuck ไม่ตายแล้ววะ ต้องมาเป็นเก่ง ต้องมาเป็นเก่งไอ้โง่ต้องมาเป็นเก่งไอ้โง่สู้คนอื่นไม่ได้หรอก <laughs> มองหน้านะเพื่ออะไรเข้าไปอยู่ในน้ำมองทำไม กลับไปดูป้าไป และแม่แกอยู่ไหน ลูกจะฟ้องแม่แกว่า แกแอบไปหนีเที่ยว สมน้ำหน้าไอ้หน้าหี ขอโทษ ขอโทษ ไปที่ปลอดภัยที่สุด เออ ตรงนี้ปลอดภัยสุดแต่ระวังตายด้วย เจอแกะแล้ว มานี่ขอจ้วง เจอ มาที่กี้ได้ยินเสียงอะไรนี่ไง ตุยตูด ตุยตูด ขอโทษด้วยนะครับ มันค้าง มอดนี้มันค้างนะครับ โอ้ มอดนี้ค้างมาก ขอเนื้อหน่อย จะไปไหน เดี๋ยวจ้วงตูดเลย ตรงนี้มีหิน โอเค อุ้ย แหลกมากตอนนี้ เวลาเจอต้นไม้นั้นอะ แหลกโคตรแหลกเลย กินเนื้อสดๆไปก่อนนะ จะได้ขี้แตก เลือกมาก ขึ้นไปไม่ได้วะ นี่ไง ขึ้นได้แล้ว วางโต๊ะคราฟไว้นี้ก่อน โอเคมา โอเค ได้เตาเผาแล้ว เย้ ไปดีกว่า หรือว่าโต๊ะคราฟ อยู่ไหน เอเวนครับ มีคนมาเล่นกับเราด้วย เล่นบ้านแกสิเด็กโง่ ไม่ต้องเจอแม่แกแล้ว เฮ้ๆ ไปอยู่กับ เวลาคุณตายใช่ไหม ทำไม่บาป จะเกิดใหม่ได้ ถ้าคนไหนทำไม่บาป คนนั้นจะเกิดใหม่ได้ วิชิเต กิมันตา กิมันตา เกม ตุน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  ตุนตุนตุน กินได้แล้ว ขอจบคลิปก่อนนะ นี่แค่มาเล่นให้ดูเฉยๆ